สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการกทมฟุตซอลคลับจัดการแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอลผ่าน เฟซบุ๊ก ดาวยิงไทยแลนด์วันนี้ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขเก้าน้อง เอี๋ยว เด็กชายมีโชคสมอลำจากกรุงเทพมหานครเข้าชิงถ้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อาจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ครับเรามาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจนะฮะน้อง เอี๋ยวหมายเลขเก้าหนึ่งเดียวของกรุงเทพมหานครนะฮะมาดูเบสิกทักษะการเจาะลูกฟุตบอลของน้อง เอี๋ยวนะฮะ เห็นว่าการถ่ายลูกฟุตบอลจากซ้ายไปขวาการ balance ตัวการทรงตัวนะฮะการถ่ายลูกฟุตบอลนี่นะฮะหนึ่งเดียวจากกทมนะฮะวันนี้ขอเข้าชิงถ้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะขอกำลังแรงใจให้กับน้อง เอี๋ยวนะฮะช่วยกดแชร์กดไลค์จะเป็นคะแนนให้น้อง เอี๋ยวทันทีนะฮะ น้อง เอี๋ยวจากเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะฮะดูเบสิกทักษะของน้องนะฮะเยาวชนคนเก่งกทมหนึ่งเดียวนะฮะที่จะเข้าชิง ถ้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์